เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่ One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็พาไปดูทางด้านของศึกดวลปีศาจกันบ้างนะครับ แล้วก็ไปดูกันที่ศึกดวลกันเลยนะว่าใครเนี่ยจะเป็นแชมป์นะครับ แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ ที่ศึกดวลนะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ลงคลิปไปแล้วนะครับ ก็เป็นคลิปของ ตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กมีชิบะบอมนะ หรืออัศวิน สุนัขชิบะนั่นเองนะ ก็อันนี้ก็ไปดูที่คู่แรกกันก่อนนะครับก็จะเป็นทางของโอริเคมนะ โอริเคมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็เจอกับฮีโร่นะฮีโร่ตัวละครเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโหดเหมือนกันนะคนนี้ แล้วก็ไปดูในเกมกันเลยครับว่าเป็นยังไง อ่าแล้วครับผมก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นใครได้เปิดก่อน ก็จะเป็นทางด้านของโซนิกของอ่าฮีโร่ได้เปิดก่อนนะ เสียไปที่สี่ล้าน damage ฮะแล้วก็ยุงไล่โจมตีครับผม แล้วก็เกวินเตะนะ แล้วก็โซนิกเอาคืนใส่ทางด้านของวัคซีนแมนนะ แล้วก็เกวินเตะครับผม แล้วก็โดน ulti ไปฮะจังหวะนี้ ตายไปสองตัวเลยนะ สำหรับทางด้านของโอริเคมแล้วก็เป็นบัตรโกเคสึฮะ แล้วก็ไล่โจมตีไปครับ ยังไม่ตายนะ แล้วก็ยุงเอาคืนมาบ้างฮะใส่ฟินิกแมนนะอยู่ที่หกล้าน damage ครับผม แล้วก็จะเป็นใครฮะเป็นเกโรเกโร่นะตีธรรมดาครับ ส่งยุงมาไล่โจมตีนะสองล้าน damage นะแล้วก็ไล่โจมตีไปอีกครั้งที่สองล้านห้านะยังไม่ตายครับผม แล้วก็เด้งเลือดขึ้นมานะ แล้วก็เกโรเป็นทางด้านของฟินิกนะแล้วก็ยุงไล่โจมตีไปครับ แล้วก็หมัดโกเคสึคืนมาบ้างครับ สามแสน damage นะ แล้วก็ยุงไม่ไล่โจมตีนะครับยุงฝั่งนี้นะยังไม่ห้าดาวนะ ไม่ห้าดาวม่วงนะครับ แล้วก็ฝังสีเงาจากโซนิกอีกครั้งครับผม โซนิกฝังสีเงาไปฮะจังหวะนี้ เรียบร้อยฮะลงไปนอนกับพื้นเลยนะ ลงไปนอนแดนเลยฮะจังหวะนี้ แล้วก็ ulti ไปฮะไปยังคืนไปฮะใส่เจโรเกโร่นะ แล้วก็ยุงฮะได้โจมตีพริบตาอะไรไม่รู้ก็จำชื่อไม่ได้ครับผม แล้วก็หมัดโกเคสึนะจังหวะนี้ เปี้ยงไปเลยฮะนี่หนึ่งแสน damage แล้วก็ยุงไล่โจมตีไปครับ แล้วก็ยุงเอาคืนมาบ้างนะ ปาดแป้ขึ้นไปฮะจังหวะนี้ แล้วก็ลงไปนอนครับลุกขึ้นมาแล้วก็ ulti หรือปาดตีธรรมดาครับ ยุงไล่โจมตีครั้งนะที่สองล้าน damage ฮะ แล้วก็โกเคสึตีธรรมดาครับแล้วก็ยุงไล่โจมตีไปนะ แล้วก็ฟินิกแมนฮะตีธรรมดาครับผม แล้วก็ยุงไล่โจมตีนะครับ ที่หนึ่งล้านแปดครับผม แล้วก็ฝังสีเงาอีกครั้งนะแต่โดนทางด้านของ ฟินิกอีกแล้วครับผม แล้วก็ลงไปนอนฮะ แล้วก็ฝังสีเงาคืนมาครับ ใส่ฟินิกแมนนะ ยังไม่ตายครับผม แค่ลงไปนอนเฉยๆนะยังไม่ตายนะ แล้วก็ยุงอันเตะไปให้น่าจะตายเรียบร้อยครับ แล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคสึฮะจังหวะนี้ครับ หมัดโกเคสึ แล้วก็ยุงไล่โจมตีที่ยุงเรียบร้อยฮะ แล้วก็ตีธรรมดาครับแล้วก็ไล่โจมตีไปครับน่าจะตายนะ แล้วก็เรียบร้อยครับผมก็จะเป็นทางด้านของฮีโร่ที่สามารถเอาชนะไปได้นะครับในเกมนี้ อ่านะครับผมก็ไปดูกันที่คู่ที่สองกันบ้างนะ ก็จะเป็นมาสเตอร์ยีนะครับผมตัวละครเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ มีโซนิกห้าดาวม่วงนะครับผมก็ค่อนข้างเนี่ยโหเราเรื่องนะ ก็เจอกับเดมอนสปิริตฮะ คนนี้ก็โคตรจะเทพเลยครับ ตัวละครเขาเนี่ยก็เป็นประมาณนี้เลยนะ ก็ไปดูในเกมฮะว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นยังไง เอาละครับผมก็มาดูเกมกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของเดมอนได้เปิดก่อนอย่างแน่นอนนะ แล้วก็ฝังสีเงาคืนไปฮะจังหวะนี้ เรียบร้อยลงไปนอน แล้วก็ไล่เตะฮะสำหรับเกวินโอ้โหเตะโคตรแรงฮะ แล้วก็ยุงปาดนะจังหวะนี้ที่แปด ล้าน damage นะฮะ แล้วก็เกวินเตะฮะ เตะคืนไปครับผม แล้วก็เกวินได้ลูกเตะวายุสลาตันนะจังหวะนี้ ยุงลงไปนอนนะ แล้วก็โอ้โหจบแบบรวดเร็วเลยไม่เปล่าครับ แล้วก็ฟินิกแมนนะจังหวะนี้ ระเบิดไปฮะ แล้วก็ส่งยุงไปไล่โจมตีที่สองล้าน damage นะยังไม่ตายครับผม แล้วก็เกโรเกโรส่งยุงไปไล่โจมตีครับสองครั้งให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของหมัดโกเคสึ ตีธรรมดาครับผม แล้วก็ตีไปนะครับยังไม่ตายนะครับ แล้วก็ลูกนี้ฮะเป็นทางด้านของหงลูกไฟคืนมาบ้างครับ สองล้านเก้านะ แล้วก็ฝังสีเงาจากโซนิกฮะจังหวะนี้น่าจะเรียบร้อยครับ ระเบิดแว่มไปเลย แล้วก็โยนโดนทางด้านของเกวินไล่เตะนะแล้วก็ยุงปาดไปฮะจังหวะนี้ เรียบร้อยฮะสามล้าน damage ลงไปนอนแดนนะ ก็จะเป็นทางด้านของเดมอนฮะที่สามารถเอาชนะไปได้ในเกมนี้นะ ค่อนข้างโหดเลยฮะคนนี้ อ่านะครับผมก็มาดูที่คู่ชิงกันเลยนะครับผม ก็คู่ชิงเนี่ยก็เป็นทางด้านของฮีโร่นะ ตัวละครเขาเนี่ยก็มีทางด้านของยุงฮะโกเคสึ มีทางด้านของโซนิกนะเกโรเกโร่ครับ มีทางด้านของวัคซีนแมนแล้วก็จะเป็นทางด้านของฟินิกแมนนะ ตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่มีชื่อว่าฮีโร่นะ ก็ไปดูกันอีกคนนะครับผมก็อีกคนเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเดมอนสปิริตนะ ตัวละครของเดมอนเนี่ยก็จะมีทางด้านของ เอ่อโซนิกครับเกวิน แล้วก็จะมีทางด้านของ ยุงครับฟินิกแมนแล้วก็เกียวโกเกสึเกโรเกโร่นะตัวละครเขาเนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับคนนี้ก็เก่งเหมือนกันนะ ก็ไปดูในเกมกันเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงไปกันเลยไปเลยครับ หาครับผมก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นใครฮะถ้าเปิดก่อนจังหวะนี้ เป็นฝังสีเงาจากโซนิกไปฮะ แล้วก็เกวินไล่โจมตีฮะ แล้วก็เป็นเกวินลูกเตะวายุสลาตันไปเลยจังหวะนี้ โอ้โหติดสตันสามตัวหน้าเลยครับ แบบนี้บอกเลยว่าไม่ได้เล่นฮะ แล้วก็ปาดไปฮะในจังหวะนี้ ยี่สิบสองล้านฮะ แล้วก็เควินเตะฮะเกือบตายครับ แล้วก็เป็นหมัดไม่ใช่นะเป็นทางด้านของ ฟินิกแมนของลูกไฟครับผม แล้วก็ไล่โจมตีไปที่ฟินิกนะ แล้วก็ฟินิกแมน ลุกขึ้นมา ulti ใส่ฟินิกแมนฮะ แบมไปเลยฮะแล้วก็ยุงไล่โจมตีไปครับนี่เรียบร้อยครับผม แล้วก็ ตีธรรมดาครับ แล้วก็ไล่โจมตีไปครับจังหวะนี้ สองครั้งตายฮะ แล้วก็หมัดโกเคสึจังหวะนี้โอ้โหตีธรรมดาครับผมไม่ใช่หมัดโกเคสึ แต่น่าจะตายครับผมแบบนี้ไม่น่ารอด ฝังสีเงาฮะจังหวะนี้ หายวับไปกับตาครับผม แล้วก็เรียบร้อยครับผมก็เป็นเดมอนนะที่สามารถเป็นแชมป์ไปได้ในครั้งนี้นะครับไปครับผม ยังไงบ้างฮะสำหรับคลิปวันนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมดูคลิปต่อไปผมด้วยนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ วันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม บายฮะ